ครับวันนี้เนื่องในงานทำบุญมหากฐิน อุทิศส่วนบุญให้คุณพ่อจอมเข็มโคตรคุณเมียท่องสีเข็มโคตร คุณพ่อคำใสเข็มโคตรคุณพ่อวันหาดคำ คุณประสิทธิ์บุญช่วย นะครับญาติพี่น้องผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วจับภาพจัดการจัดงานผู้เป็นหัวเรือใหญ่คุณเมวันนาพิมพ์สอนพร้อมลูกหลานญาติพี่น้องเบอร์สุกูสุคน เอาหมอลองหมอลำมาสีสองฉลองบุญอีเมียเอ้ย ได้มาลองมาล่ำผู้ขาบุญมาวาสนามี ได้ลบลาวตาวมาหาพี่น้อง ทางบ้านผู้ห้างอีกรอบหนึ่งครับหลายปีดีดักเคยได้มาลองมาล่ำพี่น้องหลายคนจำได้หลายคนจำบ่ได้มาเชอนีศักดิ์ดา ต้นแก้วรายงานตัวกับพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนเด้อ ลาคุณเมียเอ๋ย ลาบัดนี้มา แล้ว ผมศักดิ์ดามาแล้วมาในแนว หมอลำสา ลาจากแดนดินทินบ้านป่า หนองขับข้ากำไฟบ้าน เอาเสียงลอง เมียนกองใจ เอาเสียงลอง ออกกำแฟน สายแน่นนำ โอ้ยนอ โอ้ยลันนาม ผู้ใดทอดไก่ให้กินเนาะมาทอดแสบทอดนัวแต่ทอดไก่เนี่ย ไม่หอมแก้มจักบาทเนี่ยเด้อผู้ทอดไก่บางแรกนี่
มีแต่แนวแซ่บๆมีแต่แนวนัวๆตำบักหุ่งก็แซ่บ ทอดไก่ก็แซ่บ ไปจับกันนัว นัวขอบคุณแม่ครัวที่มาแพงผงสุรส ใส่ไร
ใส่หลายแสบหลายครับขอบคุณเจ้าภาพ เอา ยกแรกแหกหมานครับขึ้นห่านขึ้นเวทีก่อนที่สิ่งสียาวก่อนจะไปหน้ามาหลัง เลี่ยนน้ำพอก่อน้ำคู่ ศิษย์มีคู่ผู้มีข้างเดินตามห้อยพ่อแม่คู่บาอาจารย์ล่ำใส่แค้นไหวอ่อยย่อคู่สะกอนจังสิ่งจังยาว ขอบคุณผู้สาวผู้เบาหนาห่านผู้เอาเงินมาให้หมอลำเด้อ ให้จะล่ำจะรวยให้เจ้าห่างจะมีเอาแม่ลูกอ่อนก็มีบัดเนี่ย ว่าแม่ลูกจากนอนอยู่ที่เท้า ลูกคือหลาน โอ้ลูกเตี่ย โอ้ลูกพอบ่มี โอละนอ แล้วสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละมือ10 นิ้วผู้ข้าขอกราบพระพุทธขอให้ปองปัญญา ธรรมศาสดาให้นำปกนำหอ คุณพระสงฆ์นอ พอให้นำกังนำบัง คุณผู้ทั้งธรรมังสังฆังนำโซ ให้นำโย นำซอยยามลำ ลอง โอ้ย ละโน พระคุณ เอ๋ย แม่นว่านอนางแม่นว่านอได้มือ10 นิ้วเสียคือท่านใส่สองมือ10 นิ้วเสียคือท่านใส่สองเป็นจะต้องท่วมใต้ก็ย่อไว้ที่สูงก็ให้รุ่งลำมวนลำดีขอให้รุ่งลำมวนลำนี่สมองมีปัญญาว่าก่อนจะมีข้างทั้งคุณอ้อให้นำย่อแข็งคมทั้งคุณอ้อให้นำย่อแข็งคมจงคาถายาของสมองนั้นเรียนไหลไหวเทพไทยเราอยู่บนสูงไหวเทพไทยผู้เราอยู่บนสูงมาตัวเราหัวกินซอยปองก็น้ำปองทำนองนั้นเองคือพินสามสายฟังแล้วแสนมวนไปทุกส่วนทางคุณพ่อแม่ดันที่มากำลำเง่งเสียงยาแห้งให้ลำมวนวันหูเสียงยาแห้งให้ลำวันวันหูไอ้คนดูคนชมอยู่น้ำจนเก่งยังแสดงไอ้คนปบมือให้ไปแรงใจหอดหงคนอยู่สูงคือพระอินทร์อยู่ฟ้า อยู่ฟ้ามาคำซอยสู้วันบ่หูกาซอยปัญญาวันบ่หูกาซอยปัญญาเวลาลำเดือเดินให้ของงามยำฟอนยำมาเดินก่อนให้คนสรรเสริญยองคนยองก็เสียงท้องลำมวนสาตัวเดินเสียงให้วันวันขึ้น วันขึ้นคือของคาแสนตุกตัวแควนแฟนสามหาตุกตัวแควนแฟนสามหาวาสนาลำดีทาที่พอแล้วอีกจังหนึ่งสาวมาเยียนอยากกะแนวสมไปสิ่งกันเสงสาเมื่อเวลาผมขยับตาฟอนตาฟอนให้คนย่องว่างามไว้ทุกกรรมรัตนะทั้งสามไว้ทุก กำรัตนะทั้งสามผมก็ตามไม่ครูสื่อเสียงไฟฟ้าเวลาฟ้อนจะเดินก่อนออกแอนเวลาฟ้อนจะเดินก่อนออกแอนเอฟนฟันโลกย้อนขลมก่อนใส่น้ำทำเก่าเอิญวอนว่าหาคุณทำเก่าเอิญวอนว่าหาคุณในน้ำหนุนน้ำคุณสู่ทางไหลทางทางใต้ให้ไหลห้องสมจาอีกอย่างหนึ่งเวลาสบสายตาสาวหมอลำจังสีสาวหมอลำจังสี จังสีให้เขาญาติอ่อนขำยำกาเอิญออกปองของขังคาถาลิ้นทองสอยแนมนำด้วยองค์พระรวยนิยมมาเป็นปุ่ม เป็นปุ่มแม่สมสาวเฮพอเอ้ยพอแม่เอ้ยแม่รับวันเสียงดีคนฟังได้ยองได้ยองว่าดีหล่นลื่นเขา ลื่นเขาว่าดีหล่นลื่นเขา อ้าวอันนี้เป็นศักดาไหวอ่อนย่อคู่ก่อนอื่นมือสนิทของกับผมขอกราบขอไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตบริเวณงานสถานที่แห่งนี้ที่สองต่อรองการลงมาขอกราบน้อมนมัสการพระเดชพระคุณเจ้าหลวงพ่อผู้เป็นประมุขประธานไฟสงฆ์ต่อรองกันลงมากราบไหว้พ่อบ้านประธานเมืองคือจะเริ่มลงบ่ได้คือพ่อแม่เจ้าภาพคุณพ่อคุณแม่พี่เจ้าภาพพี่น้องผู้เป็นหัวเรือใหญ่สร้างนำทำบุญมือนี้อุทิศบุญไปหาผู้ล้มหายตายจากพ่อเนาะครับเนาะดึกจักน้อยศักดาสิได้เอิญเซินดวงวิญญาณให้ประมาณ6 ทุ่มให้เจ้าภาพแต่งเตรียมพระเวนเด้ออาหารแนวกินอ้าวแนวอยู่แนวกินหวานข้าวต่างๆเพิ่นมากเพิ่นชอบแนวใดก็แต่งไว้เตรียมไว้ศักดาสิเซินเอิญให้มาเอากองบุญกองกฐินในคืนนี้นะครับถือว่ามาลองมาล่ำมื้อนี้กับบุญหลายสายใหญ่ได้มาล่ำใส่งานบุญขอบคุณเจ้าภาพความมากความแพงเอื่อยอายยังคืนหอดคืนถึงผลงานศักดาต้นแก้วผมดีใจพี่น้องก็ดีใจเดียมากพ่อหน้าเจอตากันผมมาล่ำมือนี่ถือว่าโศกอำนวยสีว่าเฮงหรือซวยอย่างไหนบ่ท่านหูผู้เป็นสัทธานี่กระใจถึงเกินเสือเมื่อศักดามาถึงมีผู้หับผู้ต้อนหาเข่าแต่งผ้าขอบคุณเด้อแม่ป้าที่ต้อนรับขับใส มีไม่ตีเป็นมิตรมวนดีคำเบาเสียจากการกินเข่าก็เตรียมโตตั้งทาขึ้นมาบนเวทีมีแต่ผู้ยิ้มแย้มแนมหน้าเบิ่งผมสมแล้วศรัทธาเพื่อนใจกว้างเหลือหลายคุณแก้วภายในการในงานจะพาเผ่าต้อนรับเข้าน้ำซ้ำปลาวังหันเอื้อใหญ่ทั้งUSA มาดามคนสวยเพิ่นก็มอบให้มาน้ำใสใจจริงมาลั่งหนึ่งกว่านี้โอ้ยจะเป็นดีหลายเจ้าภาพขอให้เจ้าภาพจงเลิกเจริญเด้อให้ได้บุญหลายๆนี่ละเนาะพี่น้องบุญอยู่กับผู้สร้างตัวอย่างคือศรัทธาตามหลักของธรรมะพระองค์ทรงสีพุทธการเข้ากี่ปางหลังขังเก่าองค์พระพุทธเจ้าพระเนตรหูดอกหอมธรรม เลยสิอวยพรให้เจ้าของเงินรางวัลเจ้าภาพสะก่อนผู้เพิ่นมาให้กำลังใจหมอลำผู้ทำบุญมือนี้ท่านเขาเม็ดหักท่านพักเสียหนึ่งเบิดเป็นแสนกับบ่ย่านเป็นล้านกับบ่กลัวหมายท่านทอดจอดหาดวงจิตวิญญาณของพ่อของแม่ของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วได้สร้างกองกฐินขึ้นมาภายในปีนี้นะครับตั้งแต่แห้มคำหนึ่งเดือน11จนฮอด15คำเดือน12ภายใน1เดือนสร้างบุญกฐินขึ้นมาได้หลังจากเลยไปหันแล้วบุญมีบ่เอิ้นว่ากฐินฉะนั้นแล้วเจ้าภาพเฮาปีละเทือปีละครั้งเนาะอายเนาะได้สร้างบุญกฐินผู้มีบุญมีพลายหรือจึงเฮ็ดได้ใจใสได้สร้างก่อฉะนั้นแล้วศักดาสิขอย่อมือว่าสาธุเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ทำบุญมือนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อพี่เด้ออันความจนความ ทุกข์กะยามีเข้ามาไกลสิ่งเจ้าทำบุญไว้เป็นบันดาลให้มันห่าง เด้อพี่เด้อเด้อพ่อเด้อสิ่งเจ้าทานเด้อก่อสร้างให้บุญคำบะเลียมนำและแม้นว่าเจ้าสิตั้งประสงค์สิ่งแนวใด ให้สำเร็จลงไปสู่ประกาศเด้อเจ้าตกยามแหลมยามเศร้ามีราศีสดเสื่อนอายุยืนให้นับร้อยคือโตคอยได้ทรงพรเด้อพ่อเด้อเด้อเมียเด้อ ละท่านหนึ่งให้ได้สอง ละขั้นท่านสองให้ได้หา หนึ่งเจ้าท่านแพ้ว่าให้เจ้าได้ดอกเงินใจ ท่านได้หน่อยหลายๆคอยส่งที่ตวนกว่าความมวนเจ้าว่าท่านผู้มางานมาฟังลำมือนี่ให้มีแต่ความสุขอันความจนความทุกข์กยามีเข้ามาไกล ปรารถนาแนวใด ที่เจ้าภาพไออนุชิตเด้อพร้อมญาติพี่น้องสุขุสุคุณพร้อมแม่พร้อมพี่พร้อมน้อง ปรารถนาแนวใด ให้ไหลมา คือน้ำตามพงวิหารสี ให้พวกน้องพวกพี่ มีความสุขมากล้นมีความสุขมากล้น ให้ยืนมัน แม่นหมื่นปี ให้รวยล้น คู่สู่คน อีพอเฮากะโย้ยให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อคุณพ่อเจ้าภาพ คือจกถุงไวๆสิมาแจกเงินหมอลำบ่เนาะ แม่นบอกมาดามครับอ๋อหมอแคนรับรางวัลก่อนเพื่อน
โอ้ยขอบคุณพ่อเจ้าภาพขอบคุณคัรับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับป่าโอ้พ่อคุณพ่อ
ขอบคุณคร บ คุณพ่อ คุณพ่อจิตครับ
พ่อจิตเจ้าภาพใหญ่
โอ้ยพ่อจิตสุขภาพแข็งแรง พ่อเจ้าภาพคือกุหลาบบัวบานใจดีใจงาม อ๋อ ครับของยายท่องสีเฮาเนาะครับ ครับโอ้สาธุสาธุขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อจิตสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสาธุเด้อคุณพ่อจิตพ่อลูกหลานญาติพี่น้องของเฮาสุขสู่คนเด้อ ขอให้มีอายุวันนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงกินข้าวแซ่บๆถือเลขดูดูเด้อพ่อจิตเด้อกินบ่ไหวใส่บ่เบิดกินบ่บกโจกบ่ลงลำลำรวยรวยเจ้าภาพรวยอยู่แล้วรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้รวยล้น ผู้สู่คน สาธาเอ้ย โอ้ยโอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ย ลันนาม บุญมื้อนี้เกิดขึ้นบ่ได้คันว่ามีเจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพมักมวนให้เจ้าภาพจงเจริญให้ร่ำรวยเงินทองมีเหลือกินเหลือใส่เหลือใจเหลือทานกินบ่ไหวใส่บ่เบิดกินบ่บกจกบ่ลงล่ำล่ำรวยรวยสุขุสะคนเสียงบ่บื้อสดๆให้เจ้าภาพใหญ่ใจบุญนะครับพี่น้อง เอา ฝ่ายบุญฝ่ายคุณเจ้าภาพเอาไว้นี่สะก่อนบัดนี้